พ่อมหูดเกินไปหรือบอเดลาพอนตีสู้ยามาควนได้บารลองดอลุยเดลาพอนตีกุญซือทีมชาติสเปนระบุพ้อมในเกมที en, สเปนชนะฝรั่งเศสแสดงให้เห็นว่าลามมนยาเมาควนได้บาลงดสองพันสองหายางสตจนพ่อมบอกว่าสนุกกับเกมนี้ถึงแม้ลาโลคาจะเสียประตูหลายกว่าตามลุยเดลาฟอนตีเทนเนอร์ทีมชาติสเปนกาวาลาเมนยาเมา ีดาวลุงแสดงให้เห็นว่าสมควนได้บาลลงดอปีสองพันสิหาหลังจากล่วงเหรินได้ย่างโดนดินจนซวยหายทีมสนะฝรั่งเศสหาประตูตัวซีในซึกยูฟาในสลีกรอบล่องสนาเลิศดเกมนี้ทางลามินยาเมาและเดมเบลีต่างก็ล่วงเหรินเป็นตัวจริงซึ่งการดวลกันของทั้งคููถือเป็นเรื่องหนึ่งในใไฮไลท์ของเกมนี้จากการที่พวกเขา ่างก็ถือมองว่ามีโอกาสสูงที่จะได้รางวัลบอลลงดอรประจำฤดูกาล2 0 2 5และสุดท้ายเป็นรามินยาเม้าที่เห่นได้โดดเด่นกลัวจนเหตุไปสองประตูพร้อมกับได้รางวัลแมนออฟเดอะแมตช์คืนนี้ยาเมาแสดงให้เห็นว่าเขาเก่งซำใไดและเหตุให้เห็นว่าเขาควนได้รางวัลบอลลงดอดเขาเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของโลก เขาโหวาผ่านทางพผนงานในสนามและในความคิดเห็นของเฮานั่นเขาคว่ตองได้บรลลุ่งโดลุยเดลาฟฟนตีได้กล่าวถึงลามินยาเมลนักเตะวัย17ปีจากสโมสรบาร์เซโลนา